ในช่วงนี้เนี่ยฝุ่น PM 2.5 เนี่ยกำลังเป็นปัญหาที่หนักมากในประเทศไทยนะคะโดยกรมการแพทย์แผนไทยนะคะได้มีการแนะ 3 สมุนไพรค่ะตามภูมิปัญญาไทยเพื่อที่จะดูแลสุขภาพ แล้วก็รับมือกับฝุ่น PM 2.5 นะคะล่าสุดค่ะนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานนะคะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือก ก็ได้มีการแนะนำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรค่ะที่จะช่วยดูแลตัวเองท่ามกลางสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 นะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคระบบทางเดินหายใจโรคปอดนะคะโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคผิวหนังที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมีอนุภาคขนาดเล็กมากค่ะสามารถหลุดผ่านขนจมูกเข้าสู่ร่างกายนะคะก่อให้เกิดการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจการอักเสบในอวัยวะต่างๆรวมถึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการกำเริบของโรคเรื้อรังดังกล่าวได้นะคะดังนั้นการนำสมุนไพรอย่างเช่นมะขามป้อมนะคะบรรเทาอาการไอบรรเทาอาการระคายคอขมิ้นชันและชาชงรางจืดเนี่ยต้านการอักเสบของร่างกายได้นะคะสำหรับปัญหาผิวหนังที่เกิดจาก PM 2.5 อย่างเช่นผดผื่นและก็อาการคันเนี่ยควรจะใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการอักเสบอย่างเช่นว่านหางจระเข้บัวบกนะคะโลชั่นพญายอค่ะส่วนอาการผิวหนังอักเสบหรือว่าผื่นลมพิษเนี่ยควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพลูหรือขี้ผึ้งพญายอนะคะที่ใช้ทาบรรเทาอาการผื่นคันแล้วก็การอักเสบของผิวหนังผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะมีจำหน่ายตามร้านขายยานะคะแล้วก็ร้านอาหารสะดวกซื้อทั่วไปอย่างไรก็ตามเนี่ยดร.เภสัชกรหญิงดวงแก้วปัญญาภูค่ะรองผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถึงสรรพคุณแล้วก็วิธีการใช้สมุนไพรทั้ง3ชนิดนะคะก็คือ 1. รางจืดเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการโดดเด่นในเรื่องการแก้พิษนะคะแล้วก็มีการล้างพิษต้านการอักเสบของร่างกายค่ะโดยสามารถที่จะนำมาใช้ได้ 2-3 กรัมนะคะวันละ3ครั้งหลังอาหารนะข้อควรระวังก็คือผู้ป่วยที่รับประทานยาอื่นเป็นประจำเนี่ยหรือว่าผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยที่ต้องสงสัยเป็นไข้เลือดออกนะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นตับมีปัญหาด้านตับไตก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ควรที่จะใช้ในระยะเวลาติดต่อเป็นเวลานานค่ะส่วนมะขามป้อมเนี่ยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะลดการอักเสบแล้วก็การระคายเคืองบรรเทาเรื่องของการอาการไอนะคะรับประทานได้ทั้งแบบผลสดผลแห้งแล้วก็ชาชงค่ะส่วนขมิ้นชันนะคะก็จะมีสารเคอร์คิวมินนะคะสามารถป้องกันเรื่องของการทำลายเซลล์แล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะคะต้านการอักเสบของร่างกายได้นะคะจึงให้รับประทานขมิ้นชันในช่วงที่มีมลพิษทางอากาศค่ะได้ครั้งละ2แคปซูลวันละ 3-4 ครั้งแต่ว่าต้องไม่เกิน9กรัมต่อวันนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้กับผู้ป่วยที่มีท่อน้ำดีอุดตันแล้วก็นิ่วในถุงน้ำดีด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะคุณผู้ชมเน้นผักและสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็มีการต้านอนุมูลอิสระนะคะอย่างเช่นพวกผักผลไม้สีแดงนะคะสีส้มม่วงน้ำเงินนะคะอย่างเช่นกะหล่ำปลีม่วงส้มแล้วก็รับประทานบรอกโคลีแล้วก็ผักใบเขียวก็ได้ด้วยนะคะ